สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ อ้าวแม่นิ่ม มาหาพ่อเหรอครับ เมื่อนายเดินสวนทางกับแม่นิ่มในระหว่างที่ตัวเองกำลังจะเดินออกไปทำงาน จ้า แม่มาหาพ่อเองน่ะ พ่อเองอยู่บ้านหรือเปล่า อยู่ครับแม่ พ่ออยู่ข้างในนะครับ แม่ลองเข้าไปดูสิครับ ได้จ้ะ แล้วนี่แม่มีธุระอะไรกับพ่อหรือเปล่าครับ อ๋อ แม่ก็ไม่มีธุระอะไรหรอก ก็เหมือนเคยน่ะ แม่แค่อยากจะเอาขนมหม้อแกงมาฝากพ่อน่ะ เห็นว่าพ่อเถียนเขาชอบกินขนมหม้อแกงของแม่น่ะ ครับผม พ่ออยู่ข้างในบ้านนั่นแหละครับ แม่จะเข้าไปก็เข้าไปเลยนะครับ ผมรีบไปทำงาน จ้า เดินทางปลอดภัยนะ ขับรถดีๆล่ะ ครับผม อ๋อ แม่ลืมไป นาย เดี๋ยวก่อนสิ เอาไปกินที่ทำงาน เวลาพักผ่อนจะได้มีของว่างกิน ขนมหม้อแกงของแม่อร่อยนะ จะได้มีแรงทำงานต่อยังไงล่ะ ขอบคุณมากนะครับแม่ ถ้างั้นผมไปก่อนนะครับ จ้า นายพูดทั้งเหล่ตาไปมองดูมือของแม่นิ่มที่กำลังหิ้วถุงขนมหวาน ขนมหม้อแกงอยู่ในมือขณะนั้น แกกำลังยื่นให้นาย อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งปันไปให้พ่อเถียนอยู่ข้างในบ้าน นายเองก็รู้สึกดีเหมือนกัน เวลาที่เห็นแม่นิ่มมาหาพ่ออยู่ที่บ้านบ่อยๆ เหมือนกันกับที่พ่อไปหาแม่นิ่มอยู่ที่บ้านบ่อยๆเช่นกัน แถมแม่นิ่มก็ยังมีของฝากติดไม้ติดมือมาด้วยทุกครั้ง เพราะแม่นิ่มเองก็ไม่เคยขาดขนมหวานหม้อแกงอยู่แล้ว ซึ่งเป็นอาชีพที่แม่นิ่มถนัดมาก ทำขนมหม้อแกงขายอยู่เป็นประจำ ขนมหม้อแกงเหล่านี้แม่นิ่มเองก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะตีตลาดแตกได้อย่างคุ้มค่ามากขนาดนี้ ทำให้แม่นิ่มลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง รอยยิ้มที่สดใสกำลังเดินย่างก้าวเข้าไปในบ้านหาพ่อเถียนหลังจากที่นายไปทำงานแล้วค่ะ พ่อเถียนทำอะไรอยู่เหรอ อ้าวแม่นิ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ฉันมาเมื่อตะกี้นี่เอง แล้วก็เดินสวนทางกับไอ้นายมันน่ะ พอดีเห็นไอ้นายมันกำลังจะไปทำงาน ฉันเลยแบ่งขนมหม้อแกงให้กับลูกไปกินที่ทำงานด้วยน่ะ ดีแล้วละ ไอ้นายน่ะมันก็ชอบกินขนมหวานหม้อแกงของแม่นิ่มเหมือนกันนะ แล้วแม่นิ่มก็เอามาให้ฉันด้วยใช่ไหมล่ะ ก็ใช่นะสิจ๊ะ ฉันน่ะคิดถึงพ่อเถียน ไม่ให้เอาขนมหม้อแกงมาฝาก แล้วจะเอาอะไรมาฝากล่ะจ๊ะ ก็ไม่รู้ล่ะนะ ฉันก็แค่แซวๆแม่นิ่มไปอย่างนั้นแหละ อ๋อ นี่ ฉันถือขนมหม้อแกงมาฝากเยอะแยะเลยนะพ่อเถียน เดี๋ยวฉันจะเอาไปจัดใส่จานมาให้ทานก็แล้วกันนะ โธ่แม่นิ่มเอ้ย ไม่น่าจะลำบากกับฉันเลย ฉันละเกรงใจจริงๆ ยิ่งนับวันก็ยิ่งจะอ้วน ก็เพราะว่ากินขนมหวานหม้อแกงแม่นิ่มอยู่ทุกวันนั่นแหละ แหมพ่อเถียนช่างพูดนะ กินขนมหวานหม้อแกงน่ะ มันมีประโยชน์นะพ่อเถียน ทำมาจากถั่วเหลืองทั้งนั้นเลย กินกินไปเถอะนา ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจฉันหรอกนะ ฉันน่ะ ก็เป็นอย่างนี้ของฉันมาตั้งนานแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ ของอร่อยอร่อยแบบนี้ ใครๆเขาก็อยากกินกันทั้งนั้น ดีนะพ่อเถียนที่ไม่ได้ซื้อฉันกินน่ะ ฉันว่าฉันก็โชคดีอยู่นะ ที่ได้กินขนมหม้อแกงแม่นิ่มฟรีทุกๆวันเลย จ้า ก็เราคบกันมากี่ปีแล้วล่ะพ่อเถียน ก็นั่นนะสิ ว่าเรื่องคบกันแล้ว ลูกชายของฉันก็เห็นด้วยนะ แม่นิ่ม แล้วเมื่อไหร่จะพร้อมมาอยู่ที่นี่ด้วยกันล่ะ เอาไว้ให้ฉันพร้อมก่อนนะพ่อเถียน ฉันยังต้องมีงานรับผิดชอบอีกตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วเรื่องบ้านของฉันอีกน่ะ พูดจริงๆเถอะนะ ฉันยังไม่กล้าปล่อยบ้านของฉันไว้น่ะ ถ้าเกิดฉันมาอยู่ที่นี่ แล้วบ้านของฉันใครจะดูแลล่ะ เอาเป็นว่าเรื่องไปมาหาสู่เรื่องเราสองคนน่ะ ฉันจะพยายามให้เต็มที่ก็แล้วกันนะ ถ้าแม่นิ่มพูดออกมาแบบนี้ ฉันก็สบายใจ ฉันล่ะเป็นห่วงความรู้สึกของแม่นิ่ม กว่าว่าหาว่าฉันน่ะไม่มีความรับผิดชอบ ยังไงฉันก็ไปหาแม่นิ่มอยู่แล้วละ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ จ้าพ่อเถียน ถ้าฉันไม่สบายใจ ฉันจะขยันมาหาพ่อเถียนแบบนี้เหรอจ๊ะ ว่าแล้วก็อย่าคิดมากเถอะนา ยังไงเราสองคนก็รักกันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ จริงไหม ก็จริงนะแม่นิ่ม ฉันขอบใจแม่นิ่มมากนะ ที่ดีกับครอบครัวของฉันมาโดยตลอดน่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้าพ่อเถียน คนกันเองทั้งนั้น แหม กินสิ นี่ฉันเตรียมมาซะเต็มจานเลยนะเนี่ย พ่อเถียนรู้สึกปลื้มและดีใจมากอย่างที่สุด ที่เจอคนดีๆอย่างแม่นิ่ม ทั้งกินทั้งมองหน้าอย่างมีความสุข ขนมหม้อแกงแม่นิ่มนี่ มีรสชาติไม่เปลี่ยนเลยนะ หอม หวาน มันถั่วเหลืองอร่อยสุดๆเลย จ้าพ่อเถียน ถ้างั้นก็กินเยอะๆนะ ถ้าไม่อิ่มที่บ้านของฉันน่ะ มีเยอะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ยอชมแม่นิ่มไปอย่างนั้นแหละ ตามความรู้สึกของฉันน่ะ พวกนั้นก็เอาไว้ขายที่ตลาดเถอะ เดี๋ยวจะไม่พอขายอีก ถ้าไอ้นายมันว่าง ฉันก็จะให้ไอ้นายไปช่วยทำขนมที่บ้านก็แล้วกันนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้าพ่อเถียน แค่งานของไอ้นาย มันก็เหนื่อยมากพอแล้ว ฉันน่ะทำเองได้จ้ะ ถ้างั้นก็เปลี่ยนเป็นฉันไปช่วยกันแล้วกันนะ ฉันจะไปช่วยใส่ถุงให้ จะได้ไหมแม่นิ่ม ได้สิจ้าพ่อเถียน ฉันน่ะพร้อมเสมอ อยากจะมีพ่อเถียนไปช่วยตั้งนานแล้วล่ะ แม่นิ่มเมื่อ3 ปีก่อน แกอยู่บ้านกับสามี ใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบง่าย ประกอบอาชีพทำนาในทุกๆปี ด้วยข้าวยากหมากแพง แม่นิ่มกับสามี จึงอยู่เฉยๆไม่ได้ ทั้งสองคนดิ้นรนสู้งานทุกๆด้าน จนแม่นิ่มได้ไปเจอผู้หญิงคนคนหนึ่งที่ใจดี และอยากจะช่วยเหลือแม่นิ่ม ด้วยความที่แม่นิ่มแลดูสงสารมากๆ ผู้หญิงคนนั้นจึงอยากให้แม่นิ่มมีอาชีพทำที่ดีๆมากกว่านี้ และสามารถเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองได้ไปตลอดชีวิต ผู้หญิงคนนั้นจึงบอกเล่าให้แม่นิ่มฟัง ให้ไปอยู่ด้วยเพื่อไปเรียนวิชาหลักสูตร ความรู้ทำขนมหวานหม้อแกงขาย ทำขายเพื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น ด้วยความที่แม่นิ่มพร้อมและมีจิตใจดี อยากจะเรียนรู้เรื่องขนมหวาน แม่นิ่มยอมทิ้งอาชีพการทำนา และหันมาใส่ใจในเรื่องที่ตัวเองควรทำ คิดว่าตัวเองจะถนัดและทำได้ ขนมหวานได้เปลี่ยนชีวิตของแม่นิ่ม มาเป็นอีกชีวิตหนึ่ง ได้ดีมากกว่าเดิม ถึงแม้ว่าสามีของแม่นิ่มจะยังไม่ยอมทิ้งห่างจากการทำนาก็ตามแต่ แต่แม่นิ่มขอเดินทางไปตามฝันของตัวเองก่อนสามี นานๆทีค่อยกลับมาเจอกันที่บ้านครั้ง ทุกๆครั้งที่แม่นิ่มกลับมาหาสามี สามีแล้วก็แม่นิ่มรักกันมากค่ะ แต่ละครั้งทั้งสองคนกลับมาหากัน ก็ได้มอบความสุขให้กันซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่ ทำให้ทั้งสองคนไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ เรื่องเงินเรื่องทอง เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ทุกๆคนก็ต้องดิ้นรนหาทางออกให้กับตัวเองอยู่เสมอ เมื่อมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ทั้งสองคนก็ไม่เคยทิ้งห่างในเรื่องความสุขให้กัน สามีแม่นิ่มเข้าใจดีว่าต่างคนต่างก็ทำงานทำมาหากินช่วยกัน ส่วนสามีของแม่นิ่ม ทีแรกๆก็ไม่ยอมที่จะทิ้งการทำไร่นา พอมาทำได้สัก2 ปี เพื่อพิสูจน์รายได้อีกครั้ง ทีแล้วทีเล่าก็ไม่คุ้มกับค่าลงทุนสักเท่าไหร่ ทำให้สามีถึงกับใจออกหมดกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อ สามีของแม่นิ่มได้ระบายความรู้สึก ให้แม่นิ่มฟังและมอบความสุขให้กันอย่างเต็มที่ ภายในบ้านหลังเล็กๆของแม่นิ่ม ที่แม่นิ่มกำลังพักอาศัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ ทั้งสองคนเหนื่อยล้าอ่อนเพลียไปตามๆกันเลยค่ะ เมื่อทั้งสองคนได้มอบความสุขให้กันและกัน ในที่สุดทั้งสองคนก็เข้าใจกันและรักกันมากกว่าเดิม แทบจะไม่อยากจากกันไปไหนเลย การปรึกษากันครั้งนี้ ใครจะคิดล่ะคะว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของสามีและก็แม่นิ่มที่ได้อยู่ด้วยกันมา อยู่มาวันหนึ่งสามีของแม่นิ่มก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินทางไปหางานทำ ในระหว่างเดินทางก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เมื่อแม่นิ่มได้ยินข่าวร้าย เกี่ยวกับสามีของตัวเองถึงกับช็อกร้องไห้ฟูมฟาย เมื่อสามีไม่อยู่ไม่มีชีวิต กลับมาอีกแล้ว จากการสูญเสียครั้งนี้ครั้งยิ่งใหญ่ของแม่นิ่ม ถึงกับเป็นการสูญเสีย ที่ไม่มีสามีได้หวนกลับมาอยู่ด้วยอีกแล้ว คราวนี้ทำให้แม่นิ่มรู้สึกกลัว และไม่กล้าที่จะมีความรักกับใครอีกต่อไป แม่นิ่มทำใจอยู่นานเป็นปีๆ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงสามีอยู่เหมือนเดิม แต่ก็แค่คิด ความสุขที่แม่นิ่มเคยได้ ทุกๆวันนี้ก็ไม่มีอีกแล้วคำว่าเรื่องบนเตียง จนอยู่มาวันหนึ่ง แม่นิ่มได้เรียนรู้หลักสูตรขนมหม้อแกงจนสำเร็จและสามารถทำออกขายตลาดได้ การหันหน้าเข้าสู่ตลาด การค้าขายทำให้แม่นิ่มลืมเรื่องอดีตเป็นบางครั้งบางคราว ลูกค้าของแม่นิ่มก็เริ่มติดใจเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ มาจน แม่นิ่มสามารถประคับประคองชีวิตของตัวเองได้ อยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ มีเงินเก็บ มีเงินใช้จ่ายอย่างสบายใจ ถึงแม้ว่าจะมีผู้ชายคนอื่นๆ เข้ามาให้ความสนใจก็ตาม แม่นิ่มก็แค่มอง สบตากับรอยยิ้มหวานๆ ทักทายกันนิดๆหน่อยๆ ก็เท่านั้นเองค่ะ ยังไม่ได้คิดอะไรมากมาย อีกอันหนึ่ง แม่นิ่มก็ยังดูเหมือนเป็นสาววัยใส เพราะแม่นิ่ม ยังสวยยังไม่เคยมีลูกเลยสักคน การเป็นอยู่ของแม่นิ่มจึงดูเรียบง่ายขึ้น และสบายใจและสบายกาย เวลาไปไหนมาไหน แกเป็นอิสระตลอดเวลาเลยค่ะ และเป็นที่น่าสนใจของใครๆหลายๆคนที่กำลังมองแกอยู่ เห็นความเป็นส่วนตัวของแกมันล้นเหลือซะเหลือเกิน ความเป็นเสน่ห์ของแม่นิ่มต่างก็ล้วนแล้วแต่อยากจะเข้ามาคบหาแม่นิ่มทั้งนั้น ผู้ชายหลายๆคนต่างก็จ้องมองที่จะเข้ามาคบหาแม่นิ่ม อยู่ตั้งมากมาย จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อเถียนเดินเข้ามาซื้อขนมในวันนั้น ผู้ชายสุภาพบุรุษ อายุประมาณ 58 ปี เขาดูอ่อนโยนมาก คำพูดหวานๆที่แม่นิ่มฟังดูแล้วอยากจะพูดคุยด้วย จากนั้นพ่อเถียนก็ถือได้ว่าเป็นลูกค้าประจำของแม่นิ่มเลย ตั้งแต่นั้นมา แม่นิ่มก็ได้ขายขนมหวานหม้อแกงให้กับพ่อเถียนอยู่เป็นประจำ เพราะพ่อเถียนนั้นติดใจฝีมือการทำขนมหวานของแม่นิ่มมาโดยตลอด จนถึงทุกวันนี้ค่ะ แต่แม่นิ่มเองตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อเถียนก็เป็นพ่อเลี้ยงลูกเดี่ยวเหมือนกัน หน้าที่ของพ่อเถียนเป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับนายลูกชายคนเดียวของพ่อเถียนนั่นเองค่ะ ตั้งแต่แม่บังเกิดเกล้าของนายได้เสียไปนานหลายปีแล้ว เหมือนกันพ่อเถียนก็อยู่กับลูกชายสองคน พ่อเถียนแต่ก่อนหน้านี้ก็ทำอาชีพทำนาเหมือนกันค่ะ แต่ทุกวันนี้พ่อเถียนจะดูเหมือนว่าจะทำไม่ไหว เพราะด้วยความที่มีอายุเยอะแล้ว แต่ก็ยังโชคดีที่มีลูกชาย คอยทุ่นแรงอยู่บ้าง แต่ด้วยอาชีพการงานของนายก็ไม่สามารถมาช่วยพ่อทำนาได้ นายไม่สามารถทิ้งงานตัวเอง มารับผิดชอบภายในบ้านได้อย่างเต็มที่ เพราะนายก็มีหน้าที่การงาน ด้วยการที่ตัวเองเรียนจบสูงแล้ว พ่อเถียนจึงมองเห็นอนาคตของลูกชาย เลยปล่อยให้ลูกชายไปทำงานที่เขาได้ฝันไว้ ส่วนการทำนาของพ่อเถียนก็ได้สละทิ้ง ปล่อยโลกลุงลัง หรือให้คนเช่าทำนานั่นเองค่ะ เรี่ยวแรงของชายหนุ่มอย่างนาย มีมากกว่าพ่อตั้ง 2-3 เท่า ในวัย 22 ปี เขาได้ผ่านการคัดเลือกทหารเรียบร้อยแล้ว วาสนาของนายชายหนุ่ม ที่จะได้อยู่ที่บ้านกับพ่อ2คนค่ะ ถือว่าพ่อเถียนยังโชคดีมากที่ลูกชายไม่ติดทหาร และคอยมีคนที่หาเงินเลี้ยงดูมาโดยตลอด ทำให้พ่อเถียนมีชีวิตสบายมากขึ้น แล้วกลับมามีแรงกระปี้กระเป๋ามากขึ้นค่ะ ความแข็งแรงของพ่อเถียนก็เริ่มกระฉับกระเฉงขึ้นมา ตลอดเรื่อยๆ เมื่อพ่อเถียน เข้าไปตลาดเพื่อไปซื้อกับข้าวไว้รอลูกชายกลับมาจากทำงาน พ่อเถียนก็ได้แวะ เข้าไปที่ร้านของแม่นิ่มอยู่ทุกวัน ทำให้พ่อเถียนคิดอยากจะสร้างครอบครัวใหม่อีกครั้ง กับการได้เจอหน้ากับแม่นิ่มอยู่บ่อยๆทุกครั้งไป ความสวยของแม่นิ่มทำให้พ่อเถียน อยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วย ทำให้ทั้งสองคนคุ้นเคยกันมากขึ้น นายเองก็ยังไม่รู้ว่าพ่อเถียนกำลังถูกใจใคร เพราะตัวเองไม่ค่อยมีเวลาที่จะอยู่บ้านด้วย ด้วยการงานของเขาก็รัดตัวนั่นเองค่ะ จะมีวันที่อยู่บ้านก็คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นเอง เมื่อนายมีวันหยุดต่อสัปดาห์ แม่นิ่มคนที่เคยได้ก็เริ่มคบหากับพ่อเถียนมาได้สักพักใหญ่ๆ แม้ว่าจะเห็นความอ่อนแอของพ่อเถียนอยู่บ้าง แต่แม่นิ่มเองก็ไม่เคยถอดใจเลย เมื่อทั้งสองคนเปิดใจให้การฟังทุกเรื่องราวในบ้าน ขณะที่นั่งคุยกันอยู่กับพ่อเถียนสองคนค่ะ พ่อเถียนในช่วงเวลาที่นายลูกชายไม่อยู่ ความแข็งแรงของพ่อเถียนก็เริ่มขึ้น ทำให้แม่นิ่มถึงกับลืมทุกเรื่องราวไปเลยค่ะ โอกาสที่ได้อยู่ด้วยกันมันน้อยมาก เพราะแม่นิ่มเองก็มีภาระหน้าที่ต้องคอยรับผิดชอบดูแลเหมือนกัน ขนมหม้อแกงของแม่นิ่มยังพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆ สูตรเด็ดที่ใครๆยังไม่เคยกิน แม่นิ่มกำลัง จะพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไป เพื่อพ่อเถียนแล้ว แม่นิ่มทำได้ทุกอย่าง เพื่อครอบครัวของพ่อเถียนแล้ว แม่นิ่มเองก็ยังหวังจะสร้างอนาคต และฝากอนาคตไว้กับพ่อเถียนอีกด้วย พ่อเถียนถึงกับติดใจในเรื่องราวของสูตรรสชาติ และแวะซื้อกินทุกวันก่อนจะกลับบ้านตัวเองค่ะ ความหอม ความหวานฉ่ำสดชื่น แม่นิ่มได้มอบให้จนนายลูกชาย ก็ดูออกด้วยความที่โชคดีของแม่นิ่ม นายลูกชายก็รับได้ทุกเรื่องราว ความเข้าใจนั่นคือความสุขของทุกคนค่ะ ตั้งแต่นั้นมาแม่นิ่มกับพ่อเถียนได้เข้าเข้าออกออกเป็นเรื่องปกติของทั้งสองคนอยู่ภายในบ้าน พ่อเถียนและแม่นิ่มทำให้ทุกคนมีความสุขในเรื่องการเข้าใจกันค่ะ ส่วนนายเองก็เข้าใจพ่อมากที่สุดว่าผู้ชายต้องการในเรื่องแบบไหน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามผลงาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ